กราบสวัสดีครับ FC ที่รักทุกท่านขอต้อนรับเข้าสู่ช่องพงษ์ภูธร พาโชค ในวัน ศุกร์ ที่ 26 นะครับท่านผู้ชม สิงหาคม 2565 วันนี้ทางช่องก็จะมา ติดตามแนวทางคุณตาคือเก่าเนาะครับเนาะคุณตาฝันแม่นเนาะครับเนาะงวดนี้ว่า แนวทางของคุณตาจะเป็นตัวใดนะครับท่านผู้ชม ครับขออภัยด้วยครับเด้อกับเสียงแหบเนาะครับเนาะเป็นหวัดครับท่านผู้ชม ครับกับสวัสดีครับคุณตา สวัสดีครับ ฝันบ่ครับงวดนี้คุณตา
เฮ้ยฝันได้ปลาตะเพียนสามตัว
ฝันได้ปลาตะเพียน3ตัว
ผมบ่คาดคิดว่าเลขตัวใดถ้าฝันความฝันฝันจั่งซั้นเอาโลด
ครับ ครับมาขอแนวทางจากคุณตานะครับงวดนี้คุณตาว่าฝันว่าได้ปลาตะเพียน3ตัวเนาะครับเนาะ ฝันลายมือแล้วบ่ครับคุณตา
โดนแล้ว
จนแล้ว
ก็เลยบ่เว้าให้ผู้ใดฟังก็เว้ามื้อนี้แหละ
แต่ว่ามื้อนี้จะมาติดตามทั้งสูตรคำนวณทั้งความฝันคุณตาเนาะครับเนาะ งวดที่ผ่านมาสูตรคำนวณของคุณตาเข้า42ล่างตรงๆเนาะครับท่านผู้ชม มื้อนี้ทางช่องเขาก็บ่พลาดเนาะท่านผู้ชม มาติดตามไปฝาก FC พ่อแม่พี่น้องทางบ้าน ท่านที่ชื่นชอบในการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเนาะครับเนาะ เพื่อจะบ่พลาดเนาะครับเนาะมาติดตามไปพร้อมกันเลยครับท่านผู้ชม ครับ สำหรับงวดนี้เนาะครับท่านผู้ชม เลขคุณตาก็มี43 31 65 58 93 33 36 15 59 84นะครับงวดนี้ก็มี10หางคือเก่าเนาะครับท่านผู้ชม มี10หางคุณตาก็เน้นให้43หางเดียวเนาะครับสำหรับสูตรคำนวณเนาะครับเนาะ เพราะว่าการตั้งตัวเลขปักหลักมันจะมี หลักหน่วยเนาะครับตรงกัน43กับหลักแสนกับ43ตรงกันเนาะครับคุณตาว่ามันหายากเนาะครับเนาะ คุณตาก็เลยเน้นหนักไป43หางเดียวเนาะครับเนาะ สำหรับตัวอื่นท่านที่ชื่นชอบก็สามารถ หยิบจับลอตเตอรี่สลากกินแบ่งรัฐบาลได้เด้อครับเด้อ กะ ทุกตัวก็มีสิทธิ์เข้ามีสิทธิ์หลุดเนาะครับเนาะเบิ่งเพื่อเป็นแนวทางจัดซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลอาจจะเป็นตัวโชคตัวลาภ มาฝาก FC แฟนช่องของพงษ์ภูธรพาโชคเนาะครับเนาะ สำหรับความฝันคุณตาเนาะครับเนาะคุณตาฝันว่าได้ปลาตะเพียน3ตัว ก็ตีง่ายๆนะครับ73เนาะครับเนาะ ความฝันคุณตาเนี่ยนะครับท่านผู้ชม ถ้าฝันว่าได้ปลาจักตัวก็จะแม่นมากเนาะครับเนาะ สำหรับงวดที่ผ่านมาหลายๆงวดที่ผ่านมาเนาะครับเนาะคุณตาฝันว่าได้ปลา3ตัวก็ออก83ตรงๆเนาะท่านผู้ชมงวดนี้ คุณตาก็ฝันว่าได้ปลาตะเพียน3ตัว ก็ตีง่ายๆเนาะคุณตาเนาะ73หรือคุณตาตีตัวอื่นอยู่บ่
บ่ทันได้ตีเลขเด้อ
บ่ทันตี
<laughs> ปลานั่น มันสิเอาหัวลงหมดซุตัวทั้งสามตัวทั้งขาขึ้น
หัวลงน้ำหรือลงดิน
หัวตั้งอยู่ในอันของเราใส่ไว้นี่
ใน
บ่อยู่ในน้ำเดะที่เราใส่ไว้ในคุจั่งซี้แหม
โอ้เราเก็บใส่ในของในคุแล้ว
อือ มันจะทั้งหัวลงทั้งหางขึ้น
อ๋อแสดงว่าเลขคุณตานี่สิเข้าบ่งวดนี้ สูตรคำนวณคุณตาก็เข้าติดต่อกันมาหลายงวดแล้วเนาะครับท่านผู้ชม แต่ว่าส่วนมากจะเข้าเป็นล่างเนาะครับเนาะ พักหลังๆจะเข้าเป็นล่าง งวดนี้ 43 คุณตาก็ว่าอาจจะลงล่างเนาะครับเนาะ หรือจะเป็น 73 ก็ได้นะครับ คุณตาว่าปลาหันหัวลงในข้องเนาะครับเนาะ เดหางขึ้นเทิงฟ้า ปลาสามตัว ปลาอิหยังคือเอาหัวลงทางล่างเนาะนี่เนาะ แสดงว่าจะเป็นเลขล่างเนาะครับท่านผู้ชม กะเบิ่งเพื่อเป็นแนวทางนะครับเด้อ จัดซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล บ่สนับสนุนให้เล่นการพนันเด้อครับเด้อ โปรดใช้วิจารณญาณรับชมรับฟัง ด้วยความปรารถนาดีจากช่องพงษ์ภูธร พาโชค อาจจะเป็นตัวโชคตัวลาภเนาะครับ สูตรคำนวณของคุณตานี่หลุดยากนะครับท่านผู้ชม เป็นพระเอกทางช่องเนาะครับเนาะ หลุดยาก แต่ว่ามันก็หลายหางเนาะครับเนาะ ท่านผู้ชมก็หยิบจับเอา เลือกตัวที่เจ้าของมัก ตัวเจ้าของชอบ ตรงกับความฝันเจ้าของก็จั่งซื้อเนาะครับท่านผู้ชม ครับ สำหรับท้ายคลิปนี้ก็ขอให้ท่านผู้ชมที่เข้ามาชมช่องพงษ์ภูธร พาโชคนะครับเด้อ โชคดีร่ำรวย ถูกหวยในงวดประจำวันที่ 1 กันยายน 2565 ครับ สำหรับท้ายคลิปนี้ก็ขอขอบพระคุณคุณตาด้วยครับเด้อ ที่ให้แนวทางแบ่งปันแนวทางไปฝาก FC แฟนช่อง ให้โชคดีร่ำรวยเด้อครับเด้อ ให้คุณตาสุขภาพร่างกายแข็งแรง ครับ ท้ายคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีเด้อครับเด้อ พบกันในคลิปต่อไป สวัสดีครับผม